วู้ bet 5วู้ bet 5ไหลนอก ได้มา400 บาทโอ้โหไม่400แล้ว540หุย1,200เชี่ย ไหลดีมาก คำเตือนคลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนำให้ทำตามโดยเด็ดขาดการพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายอายุต่ำกว่า18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ สวัสดีคนดูด้วยนะคะวันนี้ก็มาเจอกับแคทลี่อีกแล้วเหมือนเดิมในทุกๆวันเลยมากับเกมโปรดลูกรักลูกใจของเรานะคะทุกคนเกมสาวถ้ำค่าย PG คลิปนี้เรามาทุน150 บาทมาเว็บที่แคทเล่นอยู่นะคะจะเป็นเว็บ messiblue นะทุกคนเติมเครดิตไม่มีขั้นต่ำไม่ต้องทำ turn ด้วยที่สำคัญแคทลี่มีกลุ่มด้วยนะคะเป็นกลุ่มรวมยูทรวมฐานลูกค้านี่แหละแล้วก็ยูทแคทลี่ใครที่เล่นเว็บ messiblue เขาแต่เขาปังเกมไหนมาจะส่งลงบอกในกลุ่มกันตลอดนะดังนั้นใครอยากดูเพื่อเป็นแนวทางในการเล่นเว็บ messiblue สามารถดูเกมแตกในกลุ่มแคทได้เลยนะคะในกลุ่มจะมีกิจกรรมแจกเครดิตฟรีทุกวันด้วยไม่ว่าจะเป็น50 บาทหรือว่า100 บาทเครดิตฟรีที่ได้ไปไม่ต้องทำยอดไม่ต้องทำ turn เล่นบวกกำไรมาเท่าไหร่อยากถอนได้เลยค่ะทุกคนนี่อันนี้ก็แตกไดโนมาแตกสาวถ้ำกันมาแตกแปะกันมาบ้างแตกพี่วัวกันมาบ้างทุกคนโอ้โห โอ้โหโอ้โหมาตามสาวถ้ำกันเลยดีกว่าวันนี้แคทลี่แตกพี่วัวทองเกมสายโดดไปแล้วเมื่อตอนบ่ายโมงแล้วก็พักไปเลยเพราะว่าสาวถ้ำตอนบ่ายไม่จ่ายให้เลยนะคะก็เลยมาอัดสาวถ้ำอีกหนึ่งตอนเย็นแล้วกันแต่ว่าลงคลิปช่วงดึกๆเหมือนเดิมนะคะใครอยากเข้ากลุ่มกับสมัครเว็บแคทลี่เดี๋ยวแคทจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คอมเมนต์คลิปนี้นะใครอยากตามก็ตามกันมาได้เลยมาทุกคนทุน150เอ๊ะเหลือ149เพราะว่าเมื่อกี้แคทลี่กด bet 1ไปนะคะคลิปแรกในการอัดสาวถ้ำแคทลี่จะไล่ bet ก่อนแคทลี่จะไล่ bet ก่อนขออนุญาต bet 1ก่อนละกัน30หมุน โอเคไหมค่อยไล่ไปเรื่อยๆ ไล่ bet ไปเรื่อยๆชิวๆไม่เร่งไม่รีบไม่ร้อน บุ้ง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  ไหลดีนะเนี่ยแต่ว่าเหลือ144ก็ยังดีกว่าล่วงไปเหลือ120ละกัน เนี่ยทรงมันไหลดี ทรงมันไหลดีตอนแรกอะแคทอาจจะไม่มาสาวถ้ำแต่เห็นบอยวันวันปั่นแล้วบอยวันวันแตกสาวถ้ำมาแต่ไม่รู้ว่าบอยวันวันอัดคลิปหรือเปล่านะแต่เห็นว่าส่งมาในกลุ่มแคทไงกลุ่มแคทนะที่ไม่ใช่กลุ่มใหญ่รวมยูนะแคทก็เลยแบบไอ้ถ้าสาวถ้ำมันแตกให้บอยวันวันแล้วมันก็ต้องแตกให้แคทด้วยปะ คนกำๆอย่างบอยวันวันเนี่ยนะยังแตกสาวถ้ำได้ นับภาษาอะไรกับคนเฟี้ยวๆอย่างแคทนี่ เอ้ยนี่ไงบวกมา160แล้วอะกำไรตั้ง10 บาทแล้วอะแค่นี้ก็ดีใจแล้วนะ แค่นี้ก็ดีใจแล้วนะกำไร10 บาท ช่วงนี้สาวถ้ำมันแบบ มันแล้วแต่อารมณ์มันมากอะทุกคน บางวันก็แตกให้แบบก้อนใหญ่มาเลย แบบ bet 10ไหลนอกมา4,000อย่างเงี้ย บางวันบทไม่จ่ายคือไม่จ่ายเลย ก็เลยเดาใจมันไม่ได้นะคะ ยังไปต่อได้ เรื่อยๆมาเรียงเรียงวุเอ้า เข้าฟรี bet 1ทำไมไม่ไปเข้าฟรี bet 5 bet 10กำลังจะขยับ bet ขึ้นพี่ทำ ทำไมไม่ไปเข้าฟรี bet 5นะ เออเสียดายเข้าฟรี bet 1แล้วมันไม่ใช่จะเข้าง่ายๆให้ด้วยนะเนี่ย อ่ะโอเค bet 1เข้าฟรีขอสัก1,000แล้วกัน โลภมากอยู่แล้วแคลลี่แกมันไอ้พวกโลภมา สาวถ้ำจะสาบแกให้เกลือ ฉันขอไม่รับความเกลือ ส่งเมตตาฉันด้วยพี่ตั้ม อาการหนักนะเนี่ยแคลลี่ แกอาการหนักๆนะช่วงนี้อ่ะแกพักผ่อนน้อยหรือเปล่าทำไมแกดูไม่ปกตินะคะ แกดูไม่ปกติเลยนะ ยา25 บาทน้อยไปเปล่าพี่ชาย แกก็น้อยเกินโอ้โห ไป bet 3เลยด้วยความรีบร้อน bet 3 auto 30หมุนเหมือนเดิม ขอเอาน้ำลูบหน้าก่อนเอาน้ำเทใส่ทิชชู่กันนะทุกคน รู้สึกตัวเองอาการแปลกๆแล้ว สติสตังไม่ค่อยจะอยู่กับเนื้อกับตัวเท่าไหร่ รู้สึกเหมือนเป็นบ้าคนบ้า บางคลิปนะโอ้ยพูดป่วยอย่างกับหมาซึม บางคลิปนะโอ้โหอัดตอนดึกไงก็บางคลิปเกมมันไปแตกช่วงดึกค่ะก็ต้องอัดดึกหน่อยใช่ปะล่ะ ก็จะแบบเสียงง่วงๆสวัสดีคนดูแต่ถ้ามาตอนเที่ยงตอนบ่ายเพิ่งตื่นก็จะเป็นเสียงแบบคนเมาขี้ตา แต่ถ้าอัดช่วงเย็นๆช่วงหัวค่ำเนี่ยเอาให้สติเหมือนคนแบบล้นน่ะ คือเอาเป็นว่าหาความพอดีกับแคทลี่ไม่เจอละกันหูไหลหน้าเขียวเต็มแผงเลย bet 3ไหลนอกมา101 บาททุกคน ยา ปล่อยพลังขึ้นเต่าไฟฟ้า <laughs> แคปลงกลุ่มกันนะไหลนอก bet 3ปิ้วปิ้วปิ้วยิงสอนรักใส่คนดูทุกคนเลย จงเข้ากลุ่มตามแคทลี่มาปิ้วปิ้วปิ้ว ขอลองซื้อ bet 3หน่อยมาอารมณ์ดีว่ะ อารมณ์ดีว่ะขอลองซื้อ bet 3หน่อยดีกว่าหาหน้าเกมสวยๆก่อนแล้วเดี๋ยวซื้อแน่ซื้อแน่ซื้อแน่โอ้โห มีแต่ตัวถูกๆแล้วก็วิธีคำว่าเวข้างบนน้อยมาก ใครมันจะไปอยากซื้อวะพี่ตั้มลายเกมแกเละตุ้มเป๊ะขนาดนี้แน่นะ ทุเลศ ทุเลศ ไว้15,000วิธีอะได้150จัดเลยอย่าไปหยองคนอย่างแคทลี่ไม่มีคำว่ากลัวหรอกนะ วัดได้วัดไผ่ก็ได้ไผ่ก็ได้ เพลงอันนั้นอะเพลงชื่อเพลงไผ่ก็ได้ ทรรัก ติดไว้แฟชั่นกดน้อยแหนบกางเกงอย่าหาเรื่องผมเป็นนักเรียนไม่ใช่นักเลงอะฮะ ติดไว้แฟชั่นสปาร์ต้าในกางเกงให้กูไปส่งไหมไว้ข้างหน้ากระเป๋าไหมโอเค let's go everybody ด่าเลยไอ้สักกูด่าเลยมาส่วนมึงบานไผ่แนวใจบอกกูเปิดเลย เนี่ยทุกคนคลิปนี้มันก็จะล่าเริงเดี๋ยวทุกคนลองไปดูคลิปต่อไปดิเสียงอย่างกับหมาป่วยแน่ แคลลี่แกช่วยให้มันเหมือนกันทุกคลิปได้ไหมมาตรฐานคลิปอะ ช่วยทำให้ทุกคลิปมันเป็นมาตรฐานเดียวกันแบบสติสตังเหมือนกันหน่อยได้ไหมล่ะ เออเอาซื้อ150ได้กำไรอยู่4 บาท เออกำไร30เออกำไร39พี่ทำบอกว่ามึงนี่นะเรื่องเยอะจริงๆแคทลี่ ว้ายทุน100ละครับ ทุนผม100ละครับ อีก3หมุนไป คูณ20เลยนะตัวแพงมาปั้งเดียวเลยจบ ปั้งเดียวปั้งเดียวเท่านั้น กำไรได้มา104 บาทไม่เป็นไรเรายังไปต่อได้สำหรับไปท่านะคะทุกคน ก็มาดิครับอย่าไปหยองอย่าไปหยอง ซ้ายเลยครับซ้ายเลยครับขออนุญาตตรวจค้นเลยครับซ้ายเลยครับซ้ายเลยครับ พี่ท่ามแกดูสิเนี่ยแกไหลแบบว่าช่วยลุยลิ้วมาก แกไหลแบบเลตุ้งเป๋อะ มันไม่ได้ มันไม่ได้ เข้าฟรีเข้าจงเข้าถ้าเข้าจากกระโดดตบไปเลย20 ทีแต่ไม่เข้าอดจบเลยพี่ทำ พอกันทีกับคนอย่างเธอ ถอนเท่าไหร่ดีทุน50 500หรอน้อยไปปะ นี่ค่ะจะได้ถอน500จริงเหรอวู้หน้าแดงพระเจ้า พระเจ้าวู้ วู้เบ็ด5วู้เบ็ด5ไหลนอกได้มา400 บาทโอ้โหไม่400แล้ว540หุย1,200เชี่ย ไหลดีมาก วู้ เดี๋ยว เดี๋ยวนะ bet 5ไหลนอกมา1,800เดี๋ยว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  อีกแล้วพี่ท่าม มึงทำให้กูงานเข้าอีกแล้วเดี๋ยวกูก็โดนคอมเมนต์อีกแล้วว่าล็อกยูท เนี่ย แตกก็ช่วยแตกให้มันพอดี พอแตกเวอร์มาแบบเนี้ยเดี๋ยวก็โดนคอมเมนต์กระหน่ำล็อกยูทนี่ก็เล่นเท่าไหร่ก็แตกล็อกยูทแตกล็อกยูทแตกถามจริง ถ้าล็อกยูทแตกได้อะไปเล่น bet 400แล้วจะมาเล่นทำไม bet 5 bet 10จะมาไล่ทำไม bet 1โอ้ยล็อกยูทได้ป่านนี้อีแคทลี่มันไม่ไปรวยแล้วเหรอวะทุกคนน้ำตาจะไหล สาวถ้ำฉันดีใจนะที่แกแตกแต่ว่า ช่วงนี้คอมเมนต์ที่เขาแบบว่าหาว่าแคทล็อกยูทมันมีเยอะไง แกจะทำให้ฉันงานเข้านะพี่ถ้ำแต่ไม่เป็นไรอย่าได้แคร์ตัวแม่จะแคร์เพื่อ ตัวแม่จะแคร์เพื่อนี่มันเงินเรานี่มันหยุดเราใครที่เคยดูไลฟ์สดแคทลี่จะรู้เลยว่าแคทลี่เล่นเว็บจริงและจู่ๆเว็บมันก็เด้งออกไปหน้าเข้าสู่ระบบโดยที่โชว์เบอร์แคทลี่โดยที่ไม่ได้ตั้งใจเลยหลายรอบแล้วยูทเก่าๆ FC เก่าๆที่เคยดูไลฟ์สดแคทลี่เขาแทบจะจำเบอร์แคทลี่ได้อยู่แล้ว ดังนั้นอยู่ที่แคทเล่นอยู่เป็นยูทจริงทุกคนสบายใจได้ โอเคไหมมาเดี๋ยวขอตัวถอนก่อนใครอยากตามได้เลยนะคะสำหรับเว็บ messiblue นะไม่มีขั้นต่ำไม่ต้องทำเถิดลิงก์อยู่ที่ใต้คอมเมนต์คลิปนี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะดูคลิปแคทลี่จบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ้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 งจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปนะคะ